พี่เสกพี่การต้องมีข่าวตลอดเลย
ใช
ต้องมีเรื่อง
่
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชมเรียกว่าร้อนระอุจริงๆมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วนะคะว่าเกิดปัญหาในครอบครัวของพี่เสกโลโซค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมตามภาพเลยน้องเสือ เสฏกานต์ลูกชายคนโตแล้วก็น้องกวางค่ะลูกสาวคนกลางพร้อมกับน้องตรีมนะคะซึ่งเป็นแฟนสาวของน้องเสือเนี่ยค่ะตามภาพเลย3คนคุณผู้ชมไปพร้อมกับทนายค่ะได้เดินทางนะคะไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเพื่อปรึกษาให้ศาลคุ้มครองตัวเองจากคุณแม่ก็คือพี่กานต์
อืม
วิภากรค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ5ข้อเรียกร้องโอ้โหฟังแล้วอึ้งเลยอ่ะ
อืมอะไรบ้างคะพี่แจ๊ค
อึ้งจนเป็นข่าวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ 1. ห้ามไม่ให้มีการเข้าใกล้ในลักษณะของการคุกคามทำร้ายร่างกาย
อืม
อุ๊ย
2. ห้ามข่มขู่คุกคามทำให้เกิดความกลัวและด่าทอ
เฮ้ย
ค่ะ
3. ห้ามโพสต์ประจานและใส่ร้ายทางสื่อทุกชนิด 4. มีคำสั่งห้ามไม่ให้มีการจ้างบุคคลใดติดตามพฤติกรรมต่างๆและข้อ5คุณผู้ชมข้อนี้คืออึ้งไปเลย
อืม
ขอให้มีการตรวจสภาพทางจิตเวชมารดาของตนโอ้โห
เออ
โอ้
หลายคนอึ้งเลยเอาเห็นรักกันอยู่ก็มาบันเทิงไทยรัฐของเรายังมาเป็นแพ็ค่คู่เลยค่ะน้องเสือนะคะเปิดใจกับสื่อมวลชนเลยเมื่อวานนะคะบอกว่าเอาจริงๆพี่กว่าจะมาถึงจุดนี้หนักใจพอสมควรเลยเพราะว่าเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนค่ะ
ใช ค่ะ
ตนเองเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวค่ะส่วนตัวน้องกวางเองนะคะน้องสาวได้ออกจากบ้านมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
อืม
เหตุผลเดียวกันก็คือกังวลเรื่องความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
อืม
น้องเสือย้ำด้วยนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณพ่อคือพี่เสกโลโซไม่เกี่ยวข้องอะไรนะคะคนที่โพสต์เป็นพี่การก็คือเอา
อืม
IG เอา Facebook ของพี่เสกไปโพสต์เอง
อืม
อืม
ตัวน้องเสือยังมีการพูดคุยกับคุณพ่อเป็นปกติค่ะขณะที่น้องดรีมนะคะคนนี้เลยค่ะแฟนสาวของเสือยืนยันว่าสิ่งที่คุณแม่ของฝ่ายชายโพสต์ข้อความกล่าวหาเธอไม่เป็นความจริงและจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
อืม
มันไม่จบเท่านั้นค่ะ
ยังไงพี่
ยังไงคะ
พอไปศาลแบบนี้นะคะโหพี่การคุณผู้ชมเป็นเรื่องทอดเท้าเช่นเดียวกันค่ะ
อืม
คุณแม่ค่ะพี่กานต์ วิภากรนะคะก็เนี่ยค่ะทันทีที่มีข่าวแพร่สะพัดออกไปค่ะไลฟ์สดผ่าน
อืม
IG เลยค่ะความยาวเกือบ19นาทีทีมงานของเราเนี่ยก็คือทำภาพให้มันชัดขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
คือมันเป็นภาพเหมือนพี่การ
มันชัดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ชัดแล้วอ๋อโอเค
เนี่ย ทำให้ชัดขึ้นได้เห็นว่าพี่การเนี่ยนอนร้องไห้อยู่
เออ
อ๋อเขานอน
ความในใจจากแม่
ใช่19นาทีเสียงสะอึกสะอื้นคือคนก็ดูอยู่ว่าพี่การจะพูดอะไรสรุปก็คือร้องไห้
เออ
อืม
ก่อนต่อมาคุณผู้ชมนี่อึ้งเรื่องอีก
เออ
ไม่รู้พี่การแกมีแรงตอนไหนลุกขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เออ
เอาภาพเก่าๆมาพร้อมโพสต์ข้อเรียกร้อง16ข้อ
อืม
อ่ะสรุปแบบนี้ใจความสำคัญคือ
อืม
ตัดพ้อที่ลูกแท็กทีมกันออกมาทำร้ายแม่ขนาดนี้ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเลี้ยงลูกแบบผิดๆ
อืม
ทำตัวเป็นคนใช้หาเงินให้แต่ลูกเปย์แต่ลูกความเจ็บปวดตอนนี้คือลูกกังวลแต่เรื่องเงินเงินของแม่อยู่กับลูก30ล้านบอกจะคืนก็ไม่คืน
อืม
อืม
อันนี้พี่การโพสต์นะอันนี้เราไม่ได้พูดเอง
ค่ะ
เงินที่แม่จะเก็บไว้ดูแลครอบครัวและสู้คดีกลับไม่เคยห่วง
อืม
อืม
ตอนนี้ลูกทำวิบากกรรมหนักแม่ได้แต่มองเห็นลูกเดินลงเหวโหคำแรง
อ้าว
อืม
มากและข้อสุดท้ายนี่ก็อึ้งเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
พี่การท้าเลยนะคะท้าไปถึงน้องกวางน้องเสือนะคะบอกว่าถ้าให้แม่ไปหาหมอก็ไปพร้อมกัน3คนแม่ลูกนี่แหละ
อืม
ไปให้หมดนะคะแล้วก็ให้หมอวินิจฉัยเองว่าใครเป็นคนบ้า
ค่ะ
แรงมากจริงๆ
อา
คุณผู้ชมฟังแล้วหายใจไม่ทันเลยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่
ดิฉันเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าต้อง
อา
เฮ้ย
ตามข่าวตลอดแล้วก็บอก
คือเรื่องเยอะ
เออ
ด้วย
อะเออ
บอกว่าให้ลูกเอาเงิน30ล้านมาคืน
อืม
ไม่งั้นจะแจ้งความจับเอาลูกนะคะ
อืม
แจ้งความเอาผิดกับลูก
เอาลูกเข้าคุกเหรอ
เออ
นะคะซึ่งทีมข่าวของเรานะคะก็พี่แจ๊กกะลีนเนี่ยค่ะก็ติดต่อพี่การอยู่แกอ่านไลน์แต่ไม่ตอบแล้วเห็น
ค่ะ พี่การว่ายังไงบ้าง
เออๆ
บอกว่าเดี๋ยวจะไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะไลฟ์สดอธิบายช่วงเย็น
อืม แต่ว่าเห็นมีคลิปออกมาเป็นคลิปเหมือนลักษณะเป็นคลิปของ TikTok ใช่ไหมที่
ตัดพ้อ
ออกมาพูดอะว่าแบบสร้างขึ้นมาได้ก็ทำลายได้เหมือนกันอะไรนั่น
อืม
ใช่
น่ะไม่รู้ว่าพูดถึงใครนะ
อะไรก็แล้วแต่เรื่องในครอบครัวอย่าให้ไปคุยกัน
ใจเย็นๆนะ ใช
ใชๆ
ไปคุย่กั่นหลังบ้านเคลียร์กันดีๆก่อนนะคะอะก็ขอให้เรื่องมันทั้งหลายเนี่ยมันจบด้วยความ
อา
ให้มันคลี่คลายสาธุสาธุ
Happy Ending ก็แล้วกัน จ้ะอะ